小小熊要睡觉了 หมีน้อยจะเข้านอน 太阳下山了，大大熊带着小小熊回到了他们的山洞里。อาทิตย์ตกดิน หมีตัวใหญ่ก็พาเจ้าลูกหมีกลับไปนอนที่ถ้ำ 我怕黑，我怕四周的黑啊！ฉันกลัวความมืด ฉันกลัวความมืดรอบตัวฉัน 大大熊说：“已经点最大的灯了，没有一点黑了呀。”หมีตัวใหญ่พูดว่า ตะเกียงนี้ใหญ่ที่สุดสว่างมากแล้ว และมันก็ไม่มืดเลย 呢，还有黑。小熊指着洞外说：“在洞外呢。”ก็ก็ยังมีสีดำอยู่ หมีน้อยชี้ไปที่ด้านนอกของถ้ำแล้วพูดว่า มันอยู่นอกถ้ำ 大大熊说：“明亮亮，黄澄澄的月亮哟，还有满天眨眼的星星呢。”หมีตัวใหญ่กล่าวว่า ดวงจันทร์เป็นสีเหลืองสดใส ดวงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า。
可是小小熊一句话也没有说，因为它已经睡着了。อย่างไรก็ตามหมีน้อยไม่ได้พูดอะไรอีกเลย เพราะมันหลับไปแล้ว ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ